ตรงนี้เป็นทางเข้านิคม อีกเส้นทางหนึ่งนะคะ เห็นไหมอยู่ด้านหน้าตรงเสาโทรศัพท์สูงๆนู่นค่ะ เป็นทางเข้า วันนี้เป็นวันหยุดนะคะ แต่ว่ารถก็ยังเยอะอยู่เนาะ เพราะว่าตรงเนี้ยจะเป็นเขตแบบ ชุมชนนิดหนึ่งนะคะ คือ จะมีพวก ตลาดเยอะนะคะ ในเขตนี้นะ ทางนู้นก็จะเป็นไปทางห้องหนู หนูเดินเร็วไม่ได้นะกล้องมันสั่น แล้วรถก็มารถเครื่องก็มาตามหลัง เพราะว่า รถมันติดเยอะถ้ามาตรงเนี้ย ข้างหลังหนูเนี่ย มันจะไม่ค่อยติดนะคะ ถ้ามาแบบเส้นทางแบบปกติธรรมดาเนี่ย รถมันจะติด เดี๋ยวหนูต้องแอบรถเขานิดนึงนะ อันนี้ก็จะเป็นร้านอาหารนะคะ ส้มตำลูกชิ้นทอด นี่ก็จะเป็นตลาดนะคะ ตลาดสดที่หนูมาประจำนะ เขาอยู่ใกล้กับห้องเช่าหนูเนาะ อยู่ใกล้กับห้องพักหนูนะคะ โอ้หนูมองไม่รู้เรื่อง ใช้กล้องแบบ แนวนอนนะคะ มอง <laughs> มันจะมองตรงจุดไหนเนี่ย มันจะตรงกับกล้องเนี่ยดู ตรงนี้คือหน้าตลาดนะคะ โอเคได้มุมแล้วนะคะ ย้ายมุม เมื่อกี้อยู่ในตลาดเห็นไหม เขาแบบเขาร้องเพลงนะคะ มีเสียงเพลงเข้า เขามาร้องเพลงขอบริจาค ขอบริจาคนะคะหนูนึกว่ารถพี่สาว นู่นด้านหลังเห็นไหม บรรยากาศ ให้ดูบรรยากาศ รถแบบจะเยอะมากเลย นะคะ หนูมายืนถ่ายตรงหน้าเซเว่น <laughs> หน้าตลาดหนูถ่ายไม่ได้ เห็นไหม ตรงนี้เป็นเซเว่นเปิดใหม่นะคะ เซเว่นเปิดใหม่ ค่ะมาตลาดสดนะคะ วันนี้หนูจะมาซื้อไอ้นี่ ปลาหมึก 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 ซอกปลาหมึกกล้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูว่าวันนี้จะมีไหม มาวันนั้นเจอ แต่วันนั้นหนูมาซื้อกุ้งไง หนูซื้อกุ้งแล้วทีนี้เนี่ย หนูก็มัวแต่ กดโทรศัพท์ใช่ไหมคะ หนูก็ไม่ได้หันไปดูนะว่าเขามีปลาหมึกด้วย ปกติมันจะไม่มีไง มันมีแต่หมึกกระดองกับหมึก หอม แต่วันนั้นมีหมึกกล้วยหมึกศอกแบบโอ้โหตัวน่ากินมากเลยนะคะ ตัวใหญ่แบบ ยาวเป็นศอกเลยแหละ ร้านนี้หนูก็ซื้อของเขาอยู่ประจำนะคะแต่ว่าร้านนี้มันจะเป็นหมึกตัวเล็กนะ เนี่ยร้านนี้ นี่ที่หนูมาเจอที่ร้านนี้แหละวันนั้นไหนดูดิวันนี้มีไหม ว่าแล้วไง อ๋อมีอยู่นะคะพี่เขาเลือกอยู่เดี๋ยวให้พี่เขาเลือกก่อนเนาะ เห็นไหม ตรงนู้นก็จะเป็นร้านผัก ได้ยินเสียงหนูไหม แล้วก็มีเสียงเพลงเข้าด้วย หนูกลัวเรื่องลิขสิทธิ์นะ จะมีราคาบอกชัดเจนนะคะเอา <laughs> ก็ทำงานอยู่ ไหนมีน้ำจิ้มขายด้วยน้ำจิ้มขวดเท่าไหร่ไม่รู้ หนูเคยซื้อไปขวดละ35 บาทเป็นน้ำจิ้มมะนาวสดนะคะแล้วก็มีกุ้งหัวไข่กุ้งหัวไข่โลเท่าไหร่คะ กุ้งหัวไข่โลเท่าไหร่คะ
ใช่ครับ
ใช่โลเท่าไหร่
ตามป้ายครับประมาณ
ตามปะมันไม่มีป้าย
220 ครับผม ไปอยู่ข้างหน้าไปแล้ว
ประมาณ200ประมาณ200 180
220
220ราคาประมาณนี้ทุกร้านนะคะ ไม่เกิน220เพราะว่ามันเป็นไซส์แบบว่าไม่ได้ใหญ่เกินกันมากนะคะบางร้านก็ เป็นไซส์เล็กก็จะราคาถูกนิดนึงเนาะ เดี๋ยวรอพี่เขาออกก่อน เมนูตามเดิม ปลาหมึกซอกแล้วก็โหระพาน้ำจิ้มซีฟู้ด <laughs> จะได้ถ่ายคลิปให้ดูไหมตอนกินอาจจะไม่นะคะเพราะว่าหนูขี้เกียจนะรอติดตามดูอีกทีหนึ่ง พ่อค้าแม่ค้าน่ารักนะ เขาไม่ดุนะคะไม่ดุนะ บางตลาดพ่อค้าแม่ค้าดุนะแต่ตลาดนี้ไม่ดุน่ารักทั้งนั้นเลย ร้านผักก็เยอะนะคะให้ดูบรรยากาศนะ หนูไม่ได้ไปถ่ายอาหารป่าให้ดูร้านอาหารป่า จะอยู่ด้านในนู้นนะคะหลังร้านขนมจีน ร้านหมูร้านเนื้อก็เยอะร้านอาหารทะเลก็เยอะผักนี่จะเยอะมากเลย ราคาก็เหมือนกันหมดนะคะโอเคเดี๋ยวหนู มาดู นี่นะ แต่มันไม่ค่อยสวยเลยนะ มันไม่ค่อยสวยเลย เรามาช้าไง โอเคเดี๋ยวหนูขอเลือกก่อนนะคะ ไหน ซอยเยอะนะคะ ซอยเยอะซอกเยอะนะที่นี่ ถ้าออกไปด้านทางนู้นที่รถวิ่งไปด้านทางนู้นด้านหลังนู้นค่ะ ก็จะเป็น ไปทะลุถนนใหญ่นะ ทางนี้จะเป็นแบบ เส้นเข้านิคมเห็นไหม เป็นเส้นเข้านิคม ถ้าวันธรรมดาวันทำงานมาเนี่ย คือรถจะติดมากนะคะ รถจะติดเยอะ ช่วงเช้าเช้าแล้วก็ช่วงค่ำๆนะคะ รถจะติดเยอะมาก ถ้าเอารถยนต์มาก็ติดแน่นเอียดเลย แล้วก็ไม่ค่อยได้ขยับนะคะ ถ้ารถเครื่องรถมอไซค์เนี่ยจะไปได้แบบเรื่อยๆ กลางคืนจะสวยนะคะ เส้นนี้เพราะว่ามันเป็นแบบร้านอาหารเยอะนะคะ แล้วก็ร้านสะดวกร้านเสริมสวยอะไรต่างๆ นานามากมายนะคะ ร้านกาแฟนั่งดื่มเนาะนู่นไปที่ห้องเช่าหนูนู่นก็ จะมีร้านคาเฟ่ร้านกาแฟนะคะ กลางวันมันดูแบบรกๆนิดนึงเนาะเพราะว่าบ้านเราเมืองเราอ่ะ สายไฟมันเยอะนะคะ สายไฟเสาไฟมันเยอะ เพราะว่าเขายัง ไม่ได้ฝังดินเนาะ ถ้าที่พัทยาจะฝังดินแล้วในส่วนหนึ่ง ในเขตพัทยา ใต้ไหมหนูจำไม่ได้นะพัทยาใต้พัทยากลางอะไรเขากำลังแบบ ซ่อมบำรุงอยู่เนาะปรับปรุงอยู่ แต่นี่ก็ยังแบบเต็มอยู่เลย โอเค ลากันไปแล้วนะคะ กี่นาทีแล้วไม่รู้แหละหนูมายืนบ้าพูดอยู่คนเดียวเนี่ยรถก็วิ่งวิ่งวิ่งหนูก็ต้องระวัง <laughs> คนก็จะว่าหนูบ้ามาถือกล้อง พูดอะไรอยู่นี่คนเดียว <laughs> ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบายค่ะ